คุณเศรษฐานายกรัฐมนตรีสะกิดแบงก์ชาติหลายต่อหลายครั้งมาก เรื่อง นโยบายดอกเบี้ย หรือดอกเบี้ยนโยบาย แบงก์ชาติมีภารกิจสำคัญยิ่งอยู่อีกหนึ่งอย่างนะนั่นก็คือ กำหนดดอกเบี้ยที่เรียกว่าดอกเบี้ยนโยบายของประเทศ
ค่ะ
ดอกเบี้ยนโยบายที่กำหนดนั้นเสมือนเป็นการส่งสัญญาณให้กับทั้งตลาดเงินได้รับทราบว่า แบงก์ชาติของประเทศไทยประสงค์ที่จะให้ดอกเบี้ยมันขึ้นมันลงมันทรงตัวอะไรอย่างไรประมาณนั้น ถูกไหมฮะโอเค นายกเศรษฐาสะกิดแบงก์ชาติหลายครั้งมาก
ลดดอกเบี้ย
และสะกิดตลอด 3-4 เดือนที่ผ่านมา สะกิดให้ลดดอกเบี้ยนโยบายส่งสัญญาณให้ดอกเบี้ยในตลาดเงินมันลดลงลดต้นทุนทางการเงินในระบบเศรษฐกิจซะ
ค่ะ
ท่านก็พูดกันกลมๆอย่างเช่นเมื่อวันซืนก็คือวันที่ 5 กุมภา
ค่ะ
ก็ได้พูดอีกพูดผ่านทวิตเตอร์
ทวิต ใช่ค่ะ การที่เงินเฟ้อติดลบมา 4 เดือนติดต่อกันย่อมเป็นสัญญาณความอ่อนแอทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งครับและเป็นการเตือนให้รู้ว่านโยบายการคลังซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลและนโยบายการเงินที่เป็นหน้าที่ของแบงก์ชาติจะต้องสอดประสานและเดินไปด้วยกันถ้าต่างคนต่างทำคงจะแก้ปัญหาได้ยาก ช็อตหนึ่ง
โอเคจากวันที่
5 กุมภา
5 ขยับมาเมื่อวาน 6 กุมภา
6 ค่ะชัดขึ้นค่ะ
นายกเศรษฐา กระแทกอีกที่กระแทกอีกก็เพราะว่าวันนี้ 7 กุมภาจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของแบงก์ชาติว่ากันด้วยเรื่องดอกเบี้ยนโยบาย
วันนี้แหละ จะขึ้นจะลดหรือจะอะไร
ดังนั้นพูดดักก่อนประชุม 1 วันก็คือพูดเมื่อวานไปฟังสักนิดสิครับว่าคุณเศรษฐากระแทกเรื่องดอกเบี้ยอีกครั้งอย่างไร
ค่ะ
เป็นครั้งแรก ชัดเจน ประสงค์จะให้ลดดอกเบี้ยนโยบายเท่าไหร่
ฟังเลยค่ะเชิญค่ะ
พูดไปคำแรกเลยว่า นโยบายการเงินคลังต้องไปพร้อมกันต้องไปด้วยกันต้องควบคู่กันไป นะครับแล้ววันนี้มันเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าประเด็นเรื่องกรอบ inflation ตอนนี้ยังติดลบอยู่ยังไม่ถึง minimum เลยที่เขาตั้งไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย 2.5 เนี่ยลดลงไปเหลือ 2.25 ครับก็ยังมี room อีกเยอะ ว่าถ้าเกิดมีวิกฤตเกิดขึ้นหรืออะไรเกิดขึ้นมันก็ยังสามารถลดลงไปได้อีก room มีอยู่เยอะเยอะมาก วันนี้ทำไมเราถึงไม่เริ่มทำกันนะครับ
ท่านคะเราจะทำยังไงให้ฝ่ายบริหารคือรัฐบาลกับฝ่ายปฏิบัติคือแบงก์ชาติเนี่ยสามารถเดินคู่กันไปได้
ก็เนี่ยก็มีการพูดคุยกันตลอดนะครับเจอครั้งล่าสุดก็ท่านผู้ว่าก็บอก ก็ลองให้ทางกระทรวงการคลังผ่านทางด้านสสคคุยซึ่งผมก็เชื่อมีการคุยกันตลอดอยู่แล้ว นะครับการสื่อสารวันนี้เราก็พูดจากันอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ได้เป็นการก้าวร้าวก็พูดอย่างตรงไปตรงมานะครับตัวเลขมันก็เป็นบทพิสูจน์อยู่แล้วตัวเลขมันก็เห็นด้วยกันแล้วมีใครมาถกเถียงตัวเลขที่มันติดลบมาเนี่ยตัวเลขที่มันไม่จริงไม่ตรง นะครับตัวเลขมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ยอมรับมาว่าจริงๆแล้ว inflation เนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยตอนนี้ปัญหาคือว่ามันจะเป็น deflation แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าถึงเวลา นะครับก็ฝากไว้เรื่องคณะกรรมการกนง.ที่จะต้องมีการประชุมกัน
วันนี้แหละกนง.
โอเค กนง.ประชุมวันนี้นี่แหละ
วันเนี้ย
แต่มีคนตั้งประเด็น ว่าขณะนี้เราสารวนเราหมกมุ่นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย ควรหันไปโฟกัสกับส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยจะดีกว่าไหม อัตราดอกเบี้ยนโยบายจะเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับ
ส่วนต่าง
เรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากอะไรที่มันเป็นประเด็น
ปัญหาหลัก
เป็นปัญหาหลักที่มันจะต้องแก้ก่อนเราจะไปกันที่
เราจะไปกันที่ดร.ศุภวุฒิสายเชื้อค่ะที่ปรึกษาสถาบันวิจัยภัทรกลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรสวัสดีค่ะดร.
สวัสดีครับดร.
ค่ะ
ศุภวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับคุณดนัยครับท่านผู้ฟังครับ
ครับขณะนี้ดูเหมือน เราจะ ไปสารวนอยู่กับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายแต่มีคนตั้งประเด็นใหม่บอกว่าดอกเบี้ยนโยบายอัตราเท่าไหร่นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ที่สำคัญกว่าร้อนกว่าก็คือส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากในระบบการเงินของประเทศดร.ศุภวุฒิมองอย่างไรครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล
ขอโทษครับไม่ได้ยินเสียงครับเสียงขาดตอน
อ๋อครับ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 
อ๋อค่ะ
ไปนิด
ครับคือมีคนตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับดร.ครับก็คือขณะนี้ดูเหมือนสังคมจะเฮโลจะสนใจอยู่กับเรื่องอัตราดอกเบี้ยนโยบายมันควรจะลดหรือ
จะลดไหม
ไม่ควรลดอะไรประมาณนั้นแต่มีคนตั้งประเด็นว่า สิ่งที่สำคัญกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากแก้ตรงนั้นก่อนจะดีกว่าไหมไอ้เรื่องดอกเบี้ยนโยบายเท่าไหร่ ทะเลาะกันไปทำไมตรงเนี้ย
มองอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ดร.มองอย่างไรครับ
เชิญค่ะ
เสียงหายไปหมดเลยครับไม่ได้ยินเลยครับ
เอาไม่ได้ยินเลยเหรอคะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น
ไม่ได้ยินตอนสุดท้ายเลยครับแต่เข้าใจว่าคุณดนัยถามถึงเรื่องเกี่ยวกับส่วนต่างใช่ไหมครับของดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากใช่ไหม
ส่วนต่าง อัตราดอกเบี้ยเราควรโฟกัสไหม
ก็คือระหว่างอัตราดอกเบี้ยกับเรื่องส่วนต่างดอกเบี้ยอะไรสำคัญกว่าอะไรควรโฟกัสก่อนนะครับ
ครับ โดยปกติแล้วก็ต้องเป็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นแหละครับผมคิดว่านะครับ
ครับ
ดอกเบี้ยนโยบาย
ต้องมาก่อนใช่ไหมฮะ
ครับเพราะว่าดอกเบี้ยนโยบายที่ว่าเนี่ยคือดอกเบี้ยกู้ยืม
มาก่อน
ครับ
ระหว่างธนาคารข้ามคืน
อืม
ซึ่งเป็นดอกเบี้ยพื้นฐานที่สุดเลยแล้วถ้าตั้งตรงนี้ได้เนี่ยตัวอื่นมันก็จะเรียง ร้อยเรียงตามขึ้นไป
ครับ
นะครับยกเว้นว่าตรงปลายมากๆตรงพันธบัตร10 ปี15 ปี20 ปีตรงนั้นเนี่ยต้องได้รับผลกระทบจากดอกเบี้ย
ครับ ครับ
ระยะยาวของสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับนี่คุณดนัยถามว่าเอาส่วนต่างล่ะเห็นใครๆบอกว่าธนาคารกำไรเยอะเหลือเกิน
ค่ะ
ครับ
นะครับไม่แบ่งมาได้หรือยังไงผมขอเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณดนัยกำลังบอกเหมือนกับคุณดนัยกำลังบอกโรงสีข้าวนะครับว่าขอให้ซื้อข้าวเปลือกราคาแพง
ครับ
แต่ขายข้าวสารราคาถูกนะครับมันไม่ง่ายนะครับ
ครับ ครับอืมอืม
แล้วก็ ถ้าจะทำตรงนั้นจริงๆก็ยังเป็นอำนาจของแบงก์ชาติอยู่ดี
ครับ
คณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินมีอยู่11ท่านนะครับใน11 ท่านเนี่ยมีคนธปท.6
ครับ
คน
ครับ
มีผู้ทรงคุณวุฒิอยู่5 คนในผู้ทรงคุณวุฒิ5คนในอดีตในแบงก์อยู่4คนครับ
ครับ ครับ
อืม
ครับแล้วด้วยความเคารพครับ อัตราดอกเบี้ยเรื่องส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยกู้กับฝาก ดรไปเทียบกับซื้อถูกซื้อแพงแล้วขายถูกนะฮะแต่คราวนี้ ดอกเบี้ย เงินฝากที่ธนาคารเขาจ่ายกันในระบบเนี่ยมันก็ต่ำเตี้ยเลี่ยดินเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยเงินกู้ส่วนต่างมันกลมๆ
เงินกู้
5-6% ก่อนหักค่าใช้จ่ายก่อนหักค่าใช้จ่ายเขาบอกว่าตรงนี้มันสูงไปมันควรจะโฟกัสตรงนี้ก่อน
อันนี้เขาก็คือใครนะครับผมคิดอันที่หนึ่งอันที่สองก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ
ครับ
ก็เหมือนคุณดนัยกำลังบอกว่าให้โรงสีเขาซื้อข้าวเปลือกราคาให้แพงขึ้นนะแล้วก็ขายข้าวสารราคาถูกขึ้นนะไม่มีใครเขาอยากจะให้ไอ้ส่วนต่างของคือกำไรของเขาเนี่ยมันลดลง
ครับ อืม อืม อืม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 
นะครับผมคิดทุกธุรกิจเป็นอย่างนั้นหมดเลยพูด
โอเค
อืม
ตรงๆนะครับแล้วก็หน้าที่กำกับตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของแบงก์ชาติคณะกรรมการนโยบายการเงินอยู่ดีก็มี6คนธปท.แล้วก็
ครับครับ ครับ ครับ
อีกผู้ทรงคุณวุฒิ5คนใน5คนเนี่ยเป็นอดีตในแบงก์อยู่4คนนะครับ
ครับอืมฮึ
ผมว่าดีไม่ดีพยายามโน้มน้าว11คนนี้จะยากกว่าอีก1กับ 2เนี่ยผมคิดว่าที่สำคัญมากที่สุดเนี่ย
ยากกว่า อืม
คนจะไม่ได้นึกถึงว่าเวลาบอกว่าธนาคารกำไรเยอะก็ไม่ค่อยพอใจอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ แต่เวลาธนาคารขาดทุนเมื่อไหร่เนี่ยคุณเกิดแบงก์รันทันทีแบงก์ล้มเลยนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าธนาคารเนี่ยเป็นธุรกิจที่ เขาเรียกว่า leverage สูงก็คือจริงๆแล้วมีทุนไม่เยอะแต่ว่ามีการปล่อยกู้มากกว่าทุนสักประมาณ 6 7 8 เท่า
ครับ
ถ้าเกิดขาดความมั่นใจเมื่อไหร่ธนาคารเริ่มขาดทุนเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ ครับ
ธนาคารนั้นจะแทบจะมีปัญหามากเลยอย่างเช่น SVB ของสหรัฐจำได้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
เกิดประกาศว่าขาดทุนวันศุกร์ต้องปิดแบงก์วันอาทิตย์นะครับวันจันทร์เลย
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้เรารู้นี่ครับระบบการเงินสมัยใหม่เนี่ยคุณดนัยคุณอมรรัตน์ถอนเงินเมื่อไหร่ก็ได้ตีหนึ่งตีสองตีสามก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นธปท.ก็คงเป็นห่วงมากว่าเรื่องส่วนต่างของดอกเบี้ยซึ่งในที่สุดแล้วคุณต้องไปดู net interest margin เนี่ยต้องให้มันมีอยู่ในระดับหนึ่งเมื่อไหร่ที่ธนาคารโดยเฉลี่ยอาจจะมีสูงแต่ถ้าเกิดมีธนาคารเล็กธนาคารน้อยมีปัญหาขึ้นมา แล้วเกิดรันขึ้นมามันไม่ได้รันแค่ธนาคารนั้นไงมันรันทั้งระบบครับ
โอเค โอเคโอเค
อืม
ดังนั้นดรจึงมองว่าไอ้ที่สำคัญกว่าส่วนต่างดอกเบี้ยก็คือไอ้เรื่องดอกเบี้ยนโยบายซึ่งต้องจัดการกับตรงนี้ก่อนนะครับอืมอืม
ดอกเบี้ยนโยบาย
คือจัดการส่วนต่างดอกเบี้ยเนี่ยหลักการนะครับเรียนตรงๆว่าก็ถ้าอยากจะทำกันจริงก็ให้มีการ เงินเพิ่มขึ้นให้มาแข่งขันกันขึ้น
ครับ ต้องสร้างภาวะแข่งขัน
กล้า ปล่อยกู้มาก
ครับ
ดอกเบี้ย
ครับ ครับ
ถ้าแข่งกัน
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดสัญญาณแล้วกันเพราะว่ามันเสียงขาดขาดหายๆนะเราฟังอาจจะจับความไม่ได้มันไม่ทัน
มันจะหมดเวลา คือมันจะหมดเวลาแล้วไง
ไม่ได้แล้วไม่ทันแล้วล่ะพี่ดนัย
มันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย ยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้ได้ไหม
เดี๋ยวมาขอเคลียร์กันอีกทีดีกว่าไม่ทันแล้วล่ะพี่ดนัยถ้าดูจากเวลานะ
นะ เพราะมันติดโฆษณาด้วย
ไม่ทันไม่ทัน
นะ
อ่ะ
โอเคโอเค
คงได้เท่านี้
ฝากกราบขออภัยดร.แล้วก็ยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่าไหม
ใช่จะได้มาเคลียร์ประเด็นหลังจากที่เรารู้ผลกนง.วันนี้
มันคลากระซังกัน นะโอเค